จากหนึ่งเง่าเล็กๆซื้อมาจากตลาดเราขยายเป็นกอใหญ่ ขนาดนี้ได้นะครับเอามาชำเลยทันที หลังจากนั้นสิบห้าวันได้รากแบบนี้มาเลย ข่านะครับอันนี้คือเหลือจากที่ผมทำกับข้าวเวลาเราใช้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บโดยส่วนใหญ่ที่เราเจอคือจะแห้งทิ้งไว้ในตู้เย็นจะสังเกตว่าจะมี หน่อก็จะแห้งแต่นี่ไม่เป็นไรนะไม่มีปัญหาตรงนี้เดี๋ยวเขาจะ ออกรากออกมาเป็นลักษณะที่ผมชำไว้ให้ดู นี่ก็จะออกแบบนี้นะครับเวลาชำแล้วทีนี้วิธีการชำง่ายๆเราใช้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ของในครัวเหมือนกันก็คือที่ใส่ไข่ไก่ตัดลักษณะนี้นะหลังจากนั้นนะครับนำหัวเนี่ยมาวางไว้ในนี้อันนี้คือการชำให้เขาออกรากก่อนหากระถางเล็กๆมาใส่ดินไปครึ่งเดียวพอเราใช้ตัวตัว รังไข่ของเราเนี่ยพร้อมกับหัวข่าวางลงไปแล้วใช้ดินกลบ เรากลบไว้แบบนี้นะทำไมใส่ตัว รังไข่ลงไปเพราะว่าตัวนี้เขาเปียกน้ำแล้วเขาจะรักษาความชื้นได้ดีนะครับช่วยเรื่องของการงอก เราลดน้ำไปแล้วแล้วสิ่งที่สำคัญคือเดี๋ยวเขาย่อยสลายกลายเป็นดินทีนี้มีเคล็ดลับนิดนึงถ้าเราชำไว้ในกระถางเล็กๆอย่างนี้นะหรือรวมๆหลายๆหัวในกระถางใหญ่ก็ได้นะลดน้ำครั้งแรกเนี่ยเอาให้ชุ่มให้แฉะเลยนะครับหลังจากนั้น อย่าไปลดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นไม่ได้นะ หัวข่าเขาก็จะเกิดอาการดำๆเนี่ยที่ผมตัดไปเนี่ยเขาจะเน่าอย่าลดแบบนั้น ลดแค่วันละหนึ่งครั้งเวลาไหนก็ได้เช้าเย็นแค่ช่วยๆพอนะครับเพราะครั้งแรกเนี่ยเขาได้น้ำเต็มๆแล้วเขามีรังไข่อยู่ในนี้ อ่ะมันชุ่ม หลังจาก เราเพาะขึ้นมาปุ๊บได้ประมาณสิบห้าวันอ่ะ เดี๋ยวผมยกให้ดูอันนี้คือผมชำเป็นเง่าเหมือนกันเพราะว่าซื้อมาเยอะแล้วเหลือผมให้ดูนะฮะนี่ สิ่งที่ผมได้หลังจากที่ผมชำ หัวข่าหัวนี้ซื้อจากตลาดคิดว่าเหลือแน่นอน ไม่ได้เอาไปเก็บในตู้เย็นครับเอามาชำเลยทันที พอได้มาลักษณะนี้แล้วเนี่ยจะสังเกตว่าเขาจะแตกหน่อใหม่มาหนึ่งหน่อสองหน่อสามหน่อผมต้องการให้เขาแตกมากกว่านี้ผมจะต้องตัดตรงช่วงต้นเดิมเขาออกไปเลยนะฮะ ครั้งแรกที่ลงเพาะ ผมจะไม่ตัด สาเหตุที่ไม่ตัด เดี๋ยวเขาจะเน่าเข้าไปแล้วจะเป็น รูแบบนี้นะครับ แล้วจะเสียอ่ะเพราะฉะนั้น ตัวนี้นี่คือเขาใช้ไม่ได้แล้วต้นเก่านะฮะเดี๋ยวเขาจะลามเข้าไปในหัวมันจะทำให้มันเน่า เราเฉือนออกไปเราทำความสะอาดแล้ว ให้สังเกตดีๆตรงช่วงนี้นะครับนี่ ตรงเง่าตรงนี้นะครับเขาก็จะมีหน่อเล็กๆเดียดแทงขึ้นมาหนึ่งหน่อเดี๋ยวจะขึ้นตรงเนี้ยถ้าเราตัดตรงนี้ออกหมดเนี่ยนะเดี๋ยวเขาจะขึ้นรอบๆตรงนี้อีกหลายต้นเลยให้เรียบร้อยเพราะว่า เตรียมให้ต้นใหม่เขาขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะขึ้นช่วงนี้นะครับรอบๆแล้วรากเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้จะโผล่ขึ้นมานะ หลังจากเราได้แบบนี้แล้วนะพอได้เง่ามาเสร็จทำให้กระถางใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเขาก็จะโตตามกระถางนะครับผมจะนำลงไปไว้ในกระถางเหมือนเดิมไปเพาะเหมือนเดิมให้เขาขยายกอแล้วสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้นะครับก็คือช่วงข้างบนตรงเนี้ย หัวเนี่ยนะครับผมจะเอาดินกลบนิดเดียวผมไม่ได้ฝังลึกแล้วนะครับทีนี้ เพราะว่าเขาเริ่มมีรากแล้วผมต้องการให้หน่อเขาแตกออกมาใหม่นะฮะข่านะครับ จากเศษหัวข่าเล็กๆเนี่ยนะฮะที่เหลือจากการทำกับข้าว ผมนำมาเพาะ ให้ขึ้นต้นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นขยาย เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ก่อนที่จะนำลงแปลงปลูกเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าปลูกลงแปลงแล้วกอเขาขยายใหญ่ขนาดไหนครับไปเดี๋ยวไปดูกันเราขยายเป็นกอใหญ่ ขนาดนี้ได้นะครับมี